อ๋อเพื่อนยังไม่ตก
พี่เห็นเพื่อน พี่เห็นเพื่อนตาโตพี่ถึงกับตาไอ้นี่เลยค้างเลย
แล้วมึงลงมาทำไมเนี่ย เอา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  เออล่วงเออ เออ <laughs> ช่างโคตรสวยเลย เอ้ยคิวมาเหรอ
หึ
เดี๋ยวเราวิ่งหนีเราเกรับกูด้วย
ผมไม่เห็นพี่เลยอ่ะ
อ้าว ใครจับอะโดนใครจับได้วะ จะปืนยิง
ไม่รู้พี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ยิงแล้ว มันไม่ยิงแล้วมันเขตกระบาลแทน
พี่คือประมาณนี้
อ้าว
เดี๋ยวผมสร้างแคมป์ไฟก่อนแล้วกัน
นี่ไงพี่เกิดแล้วเนี่ย
อ่ะพี่เดี๋ยวเรา ต้องกินเพิ่มเลือดก่อน จะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ไม่อยู่หรือยังไงไม่รู้แต่ต้องเพิ่มเลือดก่อน
กดอะไรอ่ะไอเหรอ
ก็ตัวไอไปเป่าพี่
อ๋อ อ๋อกดคลิกซ้ายกินเลย แล้วอาวุธอ่ะใช้ไงเนี่ย
ที่เปิดไอแพ็คไอแพ็ค emergency อ่ะที่เป็นทางขวาพี่ ในถุงซิปอ่ะ
ไปหมดเลย
พี่ไปเอาของหรือเปล่าตรงนี้มีของอีก นี่ตรงนี้มีอีกนี่
เก็บหมดแล้ว
เป็นหมดแล้วใช่ไหมพี่ตรงนี้อีก
อืม เฮ้ยตัวอะไรเต็มไปเลยเนี่ย ลอก
ถ้าอยู่น้ำพี่ก็กินจากลำธาร ลำธารเลยนะ
ทำไมอ่ะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นพี่ไม่เป็น ตรงนี้มีกล่องอีกพี่
ดีแล้ว ไม่เจอเชือกเก็บเชือกก่อน
ผมเจอเป้าซ้อมยิงเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวมีปงมีปืนเฮ้ยจะทำไมรอบนี้ผมได้แผงโซล่าบ่อยท่าล่ะ
เออพี่ก็ได้
แผงโซล่าเซลล์ตรงนี้อีกพี่
เฮ้ยกิวพี่เข้าไปถ้ำ
เอาพี่เอาพี่ทำนั้นแหละที่ผมที่ผมตายหาปาระเบิดฆ่าตัวตายน่ะ
โอ้โห มัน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 หาทางออกไม่ได้ใช่ไหมเข้าตายแม่งเลย
ฮะ
เราต้องไปเก็บ
ตรงนี้สองกล่องพี่
ของก่อน
เป้าซ้อมยิงอีกอะ แบตเตอรี่กับ circuit board เออเออเออโดนแล้ววะ
อุ้ยมันฟันโดนกันนี่หว่า
โดนเหรอ
โดนโดนเลยปะ อุ้ยเฮียรถเต็มเลย
<laughs> อุ๊ยชิบหายแล้ว
กูต้องระแวงคนป่าแล้วระแวงไอ้เควินดีวะเนี่ย
<laughs> ทำไมพี่
หน้าตาแม่งไม่ไหวละ
อุ้ยอะไรอะ
มา
ผมได้ยินเสียงน้ำ
นี่ไงน้ำอยู่ข้างหน้าเรานี่ อุ้ยตัวเฮียอะไรนั่นน่ะ
นั่นแหละพี่
แล้วมันมันออกมาจากน้ำ
มันอยู่ในน้ำพี่ตอนแรกมันน่าจะว่ายน้ำอยู่
ลิงเหรอ
ไม่ใช่พี่คนป่าเนี่ยแหละ
ขนแม่งเต็มตัวเลยเมื่อกี้
อุ๊ย กระต่ายกระต่ายกระต่าย โอ้โหวิ่งทันแม่งไหมเนี่ย
อ้าวเควินกูไปไหนเนี่ย
ไม่ทัน ข้างหลังพี่ข้างหลัง เฮ้ยเควินมึงโดนคนป่าเขมือบแล้วไงเนี่ย
อย่าบอกนะมันไปอ้อมอ่ะ
โอ้นี่ไงพี่แม่งวิ่งอ้อมจริง
นู่นไง โอ้ย
ไอ้เควินเอ้ย <laughs> แล้วดูท่ามันวิ่ง อ่านั่นนะมีจะจะยกนิ้วอีกจะยกนิ้วอีก
อ้าว
อะไรทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
อะไรอะ ไปไหน
น้ำเหรอ
อ๋อหิวน้ำหิวน้ำ
โอเค มึงวิ่งไกลมันก็หิวดิ
<laughs> วิ่งอย่างไกลเลย เราพี่ไปต่อดีกว่า
มันเป็นอะไรหูเป็นอะไรวะถ้าตบหูตัวเอง
อืม นะมันไอ้นี่ไงพี่หูมันหนวก ตอนเครื่องตก อันนี้อะไรอ่ะ tactical jacket เสื้อเสื้อผ้า
เอ้ยแถวนี้มีเพลงให้ฟังด้วยดีจริงๆเลย
ใช่พี่มันน่าจะมีของให้เก็บนะ
นี่ไงกิว มีของ
ไหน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  โอ้ เฮ้ย เอ็ม อาร์ อี นี่แหละที่ต้องการ
เปลี่ยนเพลงเปิดเพลงหน่อย
อ้าวมันหยิบไม่ได้เหรอ
ที่อะไร
พิสตอลเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีปืนอะหนุ่ม ถ้า pistol เร็วมาขนาดนี้แล้วอะ
น้องมานอนตายอะไรตรงนี้เนี่ย
น่าจะคนที่มากับเราเนี่ยแหละมั้งพี่
เต็มเงินเต็มเงินเต็ม
เดี๋ยวน่าจะหมดแล้วปะ ผมได้ pistol เร็วมา ทำอะไรได้
เฮ้ย มันเหมือนแล้วมันอยู่นี่คนเดียวเหรอเนี่ย
น่าจะตายพี่ อ๋อ pistol เร็วคือของแต่งปืน แต่ปืนยังไม่ได้เลยนะ
เก็บไว้ก่อน
ที่ใส่พวก scope
ถ้าเราว่ายน้ำไปเราจะเจอฉลามปะวะเนี่ย
นั่นดิพี่ มีแพรไหมสร้างแพร พี่เอางั้นจริงอะพี่พี่เดินลงไปเลยอะ
อ่า ให้เควินไปได้ปะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เควินมารออยู่นี่ดีกว่าพี่ เอ้ยให้เควินมันสร้างเต็นท์รอพี่อยากได้ไหมอยากได้อะไรก็สั่งมัน นี่พี่อาหารอาหารเรา
อุ้ยเชี่ยอยู่ไกลปะวะ
เอาพี่พี่ไปแล้วเหรอ
เออว่ามาแล้ว
ไวมาก ไวมากพี่ มันว่ายช้าเหรอ
ไม่ช้าแต่ไว จะมีหลามปะวะ ลอง
โอ้โหแล้วในน้ำอย่างมืดอะพี่
อย่ามองอย่ามองอย่าอย่าอย่าดำเป็นน้ำ
พี่มันน่ากลัวพี่ แล้วผมไม่ถูกกับน้
พี่วายอยู่ งับเข้าให้
ำดินนะผมดินโอ้โหแล้วสาหร่ายข้างล่างไม่ต้องเห็นได้ไหมเนี่ย งับหน้าสูงสูงงับหน้าสูงสูง แพเหรอเหมือนแพเลยพี่
ใช่แพ้
ไอ้เหี้ยฉลามพี่พี่ฉลาม
ใช่เหรอ กูว่าแล้วมันต้องมีฉลาม
พี่ พี่ฉลาม
กูกลับไปได้กิวกูกลับไปได้กูกลับไปได้กลับไปได้
พี่ผมตามหลังพี่ติดติดเลยพี่ ขึ้นไงพี่ขึ้นไง กดอีกดอีอีข้างอู้อู้ฉลาม
อีดูไวๆดิเสียวเสียวเสียวขาไอ้สัตว์เสียวขาไอ้มันจะคลายขึ้น
ไอ้เหี้ย โอ้โห พี่แล้วเรากลับไงอะพี่ เฮ้ยนี่ไงปืน
ยิงแม่งเลยหลาม
อะไร ยู เอส พี เหรอปืน
เก็บให้หมดเก็บให้หมดของ แปนฟันเก็บให้หมด
ได้ได้ จี พี เอส มาด้วยพี่ แล้วทำไมท่าถือปืนแปลกๆทำไมถือห่างตัวมา
มันเป็นอะไรตายอ่ะ
น่าจะเป็น น่าจะช้ำตายบางพี่แผล เดี๋ยวผมใส่ปืนก่อนเลย เอาปืนใส่ชั้นใส่ช่องก่อนเลย พี่เอาไงดีอะครับขากลับแล้วเนี่ย ผมมีกระสุนปะวะ กระสุนเก้ามมมีอยู่สี่ ยิงแม่งเลยไหมพี่
มีฉลามมันนะ
ใช่พี่ผมแล้วผมจะกลับไงอะเสียวขาชิบหายเลย
โดนกัดปะ
มันกัดพี่ไหมอะมันตามหลังพี่อะ
ไม่
พี่พี่มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่พี่ว่ายพี่ว่ายพี่ว่ายไวอ่ะ
มันไม่กัดพี่ใช่ไหม
ไปเลยว่ายกลับเลย
ผมก็ว่ายตาม
นั่นนกมันเดิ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 นอยู่ในน้ำได้ไงวะเนี่ย
อ๋อ มันนั่งพี่มันนั่ง
ไปกินโดดไป
พี่ให้ผมโดดเลยเหรอ
กูลงแล้วเกล
แล้วพี่ตะโลไปกูก็ไปแล้วตะโลตามพี่
ต้องเจอเดี๋ยวข้างหน้า
ไอ้เหี้ย
คือพี่พี่ไม่เห็นมันเว้ย
แล้วเมื่อกี้มันแบบคีบฉลามคีบฉลามแม่งขึ้นมาตรงหน้าผมเลยพี่เมื่อกี้เนี่ย
แต่แล้วมันมันโผล่มาข้างหลังพี่
ใช่มันโผล่มาข้างหลังพี่
เฮ้ย
เฮ้ยคลื่นสูงด้วยไอ้เหี้ย
แม่งจ้องจะเล่นแล้วข้างหลัง มาปะ ฉลามผมปะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้หลังทั่วเนี่ย
ไอ้กิวหลังไอ้กิวหันไปดูหลัง
ไอ้ยอย่าหันเลยไม่หันเลยผมไม่หัน
รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กิวต่างเควินเอ้ย ทำไมตัดตัวนี้เป็นอย่างนี้อ่ะใครฆ่ามันวะ
ผมฆ่าพี่ผมฆ่าผมฆ่า
ไอ้คนใจบาปเหี้ยจริงๆ
เอาพี่ผมเอาเนื้อพี่ ของต้องกินต้องใช้
เต่ามันจะไปฆ่าม้าเต่าอ่ะฆ่านกดีกว่า
เอามา เต่ามันขึ้นมาเรื่อยๆพี่ขึ้นมาทุกวันอะ
เฮ้ยกิวกิว
เฮ้ยแม่พี่อย่าไปฆ่ามันนะอย่าไปฆ่ามันนะ
ทำไมอ่ะ
มันมันเอามาเป็นพวกเราได้
แม่สาวน้อย มันโดนทดลองเหรอ
ใช่พี่ก็ทุกคนที่เราต้องมาหาเนี่ยแหละพี่
ขาสองขา
ขาสามพี่ขาสามแขนแขนแขนสาม
ไปสามดิแขนสาม จะจิ๋มมันอ่ะ
<laughs> ต้องรอมันต้องรออีเวนต์มันมาเราถึงจะเอาเราเป็นพวกได้
มันถึงจะไม่กลัวเราอ่ะ
มันแค่โผล่มาให้เราเห็นเฉยๆถ้าถ้ามันจะไม่ให้เรา มันกลัวเราเราก็
เราเอามันเป็นเป็นเมียได้ปะ
ได้แหละบางทีผมไม่รู้อะ
เอาในป่าเนี่ยเนี่ยเอาบนชายหาดเนี่ย
เอาในป่าเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มันต้องรออีเวนต์นะตอนกลางคืนนะอีเวนต์นะ น่าจะวันที่สองหรือวันที่สามเนี่ยที่เจอมัน อย่าไปไล่มันพี่อย่าไปไล่มันเดี๋ยวหาไม่เจอ ตรงไหนดีพี่ตรงนี้ไหม
เราสร้างตรงตรงนี้ได้ปะวะตรงนี้ตรงนี้ได้สร้างได้ปะ
เดินมาได้ ไม่น่าได้พี่ ไม่ได้วะตรงนี้นะผมลอง เอาฟอยล์มา ตั้งก่อน ไม่ตั้งได้พี่
เราอยู่บนน้ำแม่งเนี่ยนะอยู่น้ำก็แดกไม่แดกไม่ได้นี่หว่า
จะย่างจะย่างของไม่ได้เฉยพี่
เราก็สร้างให้มันสูงๆขึ้นไปดิให้มีให้มีพื้นพื้นสูงๆขึ้นมา มันจะลำบากไปไหม
สร้างพื้นเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก
สร้างพื้นเรา
ไอ้เควินไม่ต้องอยู่ใหญ่ว่ะไอ้ดูเควินแม่งอ้อมอย่างเดียวเลยเนี่ย
มันลงน้ำไม่ได้พี่
ใช่เหรอ ลงมาเควิน
ใช่เควินลงน้ำไม่ได้
ตายแล้วเควิน
โอเคได้ได้คือละ
มันมันทำไมมันเป็นภาระจริงวะ
เฮ้ยแต่มันกินน้ำทะเลไม่ได้อะน่ะ เอาละพี่ มืด เริ่มมืด
เริ่ม
น้ำตรงนี้กินไม่ได้อะพี่
น้ำทะเลมันไม่รู้ว่ามันตื้นไปเปล่า ต้องลอง จุดอื่น
อีคิปไลท์ อีคิปสันไลท์ ไม่ได้สว่างขึ้นเลย
อะไรอะไฟฉายเหรอ
ไอ้นี่อะพี่ไอ ไอ lighter ไออะไรวะไฟแช็กไฟแช็ก
เฮ้ยกิว
อะไรพี่อะไรอะ
อ๋อมันขังเฉย
เริ่มมืดพี่เริ่มมืดละ เริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็น
ๆอืม ตึบเลยว่ะเฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
เสาคนป่าไหม วิ่งไปไหนพี่วิ่งตามตัวไอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดูเฉย
เสาคนป่าเนี่ยนะเดี๋ยวนะพี่ตั้งแคมป์ดีกว่ามืดละมืดยิ่งกว่ามืดเลย
เออกรอบแม่งตรงนี้เลยกรอบตรงนี้เลยเนี่ย ปั้ง
ว่าไงพี่
ปั้ง
ปังไปเดี๋ยว จะลองยิงเหรอ อ่ะยากเดียวแหละ ไอเควินนอนข้างกองไฟได้ เรานอนไม่ได้พี่ข้างกองไฟเป็นไง
แล้วก็ให้มันนอนอ่ะ โอ้โหกิวกูมองแล้วไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮะ ใช่พี่มันมืดมันมืดมากนอนไหมล่ะพี่นอนให้เช้าเอ้ย มาพี่มานอนมามานอนมา save เกมก่อน
นอนยังไงอ่ะ
กด Z พี่ Z ค้างอะ ผม save เกมละ พี่นอนยัง นอนแล้วด้วยไวมาก
อืม
อืมเช้าอย่างนี้เลยอุ้ยหิวหิว เนื้อพี่อะพี่ฟาโรห์เอาเนื้อไหมพี่
พี่ไม่มีเหรอวะ
เนื้อในตัวพี่ยังเหลือป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยนเดี๋ยวผมเอาใส่กระเป๋าให้มันนึง ถ้าพี่จะเปิดกระเป๋าเพื่อนก็พี่ก็กดตัวอีค้างที่เพื่อนละ
ขโมยของได้ด้วย
ขโมยได้เหรอไม่ได้พี่ไม่ได้แค่ของที่เราจะให้เฉยๆพี่ช่วยผมตีหน่อยพี่ ได้ละได้คืนละ
เควิน
ไปวิ่งลูกไอ้เหี้ย
นอนไวตื่นตื่นตื่นช้าอีก เฮ้ย
ต้องหาน้ำกินพี่ตอนนี้ต้องหาน้ำกิน อ้าวตีได้ด้วย แต่ไม่ได้อะไรเลย
ทำลาย มาสร้างอาณาเขตไงเราไม่ให้มันสร้าง ลมแรงจัดต้นไม้โยกเลย
หึ
เหมือนพี่เจอ
กำลังไปพี่กำลังไปไม่ได้
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ผมต้อง ผมต้องการเจอแหล่งน้ำพี่ตอนนี้
เฮ้ยพี่เก็บมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันโดดได้ด้วยกิว
ฮะ อะไรพี่
เห็นปะ
เดี๋ยวพี่นั่นนั่นเครื่องร่อนดิพี่
เออพี่พี่เก็บมาเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่จะเอาไปไหนพี่ เก็บมาคือเข้าตัวเลยเหรอ
ไม่รู้
ออกเข้าตัวเลย
แล้วออกไงอ่ะ
กด G พี่กด G
อ๋อไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อมันเอาไว้เราล่อนไปไหนอ่ะเราจะล่อนไปไหนได้อ่ะ
โดดลงไปมันก็
ล่อนจากล่อนจากนี้แล้วไปไหนได้
โดดลงไปกูจะตายไปวะเนี่ย
นี่พี่ข้างหลังเรามีนี่ไงเครื่องหมายตกใจ
แล้วก็ไปต้องเข้ามาไม่ตกใจ
นะ
เอามาดิ
ตัวกันบ้านตัวกันบ้านชั้นดีนะพี่เควินนะ
เฮ้ย เจออีกแล้ว
นึงพี่อย่าเพิ่งไปพี่ ผมไปเคลียร์ไอ้เควินก่อน หรือไม่ไม่ได้ให้มันกดตามเหรอ ก็ตามเนี่ยหว่า ว่าแต่ทำไมไม่ตามวะ
ไหนปะวะ
เควินไปไหนนะดูคนป่าคาบไปแดกแน่นะ
ตัวนี้ไปแคมป์
พี่เควินหาย อ๋อนี่ไง พี่ไปไหนมึงเควิน ผมกดตามมาก่อน
ต้องหาน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว
ใช่พี่
เฮ้ยมีเสียงตืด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 
เฮ้ยพี่แคมป์เหรอเนี่ย พี่พี่เดินผ่านไปยังนะพี่ พี่ยังไม่มาเลยพี่
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว
กล่องยังไม่เปิดเลยนะ พี่ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยพี่
พี่เปิดแล้ว
ฮะเปิดแล้วเหรอทำไมของผม มันกล่องมันยังปิดอยู่
มันเป็นระเบิดหรือเปล่าวะทำไมกูยิ่งเข้ายิ่งยิ่งดังตืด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 อยู่เนี่ย เนี่ย ระเบิดหรือเปล่าวะ
จี พี เอส หรือเปล่าพี่
พอยิ่งใกล้มันยิ่งดังรัวๆเลยอะ
เป็นเครื่องส่งสัญญาณแบบหาเพื่อนหรือเปล่าพี่ อืมของผมก็เริ่มดังละ
เห็นปะดังปะ
ดังพี่ดัง
ไอ้ยี่มันดังรัวไป
อยู่ใน
มึงดังรัวน่ากลัว
อยู่ในทุ่งนี่เหรอ เฮ้ยพี่คนป่าอีกยึดโคกตกใจหมด
ไอ้เควินจีไอ้เควินจี
เราแต่ไม่น่าหมดชิบหายแล้วแต่ไม่น่าหมด ไอ้เควินช่วยกูสิเควิน ไปไหนละพี่นี่มันโซนคนป่าปะเนี่ยพี่
เฮ้ยทำไมมันให้พี่วนวะ
มันต้องมีอะไรแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยนี่ไง
หึไหน
หลุมศพเพื่อน
ลุมศพเพื่อนลุมศพคนป่าพี่ ไม่รู้ผมถือปืนรอแล้วอะ หลอดน้ำมันจะหมดแล้วพี่ผมต้องกินแล้วว่าโซดาเนี่ย
เออ
ต้องกินแล้วพี่โซดา energy drink เนี่ย เบอร์รี่นี่กินเพิ่มเพราะเบอร์รี่ม่วง อย่าอย่าเสี่ยงดีกว่าจะตายห่า น้ำไป
ซดเข้าไป
เพิ่มมาครึ่งหลอด เฮ้ยพี่คนป่าก็ ไอตัวเดิมเลยไอตัวเดิมเลย
ถางป่าเลยกิว
ฮะถังป่าเลยเหรอ
มันต้องมีอะไรเด็ก ไม่งั้นมันดังรัวอะไรขนาดนี้อ่ะใช่ปะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดินดูรอบๆดีกว่า นะ ผีน้อยลง อยู่ข้างใต้ดินป่ะพี่ในถ้ำป่ะ หรือเราต้องพูดทำพวกมาขุดหลุมศพ
เออ มีให้ขุดมีท้ายมีมีทำพัวปะ
เราน่าจะยังไม่มีพวกพี่ รู้สึกพวกน่าจะต้องไปเก็บมั้ง น่าจะอยู่ในหลุมศพเนี่ยแหละมันทีเยอะมาก แล้วตรงนี้มีอย่างเดียวที่เด่น ยังไงดีพี่ น่าจะค้ามไม่ได้อะพวก
งั้นก็ช่างมัน
มีวอลกี้ทอกกี้ด้วย อย่างไรพี่
คนป่ามา
ฮะใช่เหรอผมกินอยู่พี่
เออ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องข้ามมันไม่ต้องข้ามมัน พี่อยากดูดิมันจะทำอะไรไหม มันก็ไม่ทำอะไรเราวะกิว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไอเควินมันชี้อยู่น่ะ
ชี้กันว่าอะไรไม่รู้กิวิน เฮ้ยตกใจเลยฮ่าเหี้ยเลยสัส
พี่พะโลพี่เนื้อมีเนื้ออีกชิ้นหนึ่งพี่
มันก็ไม่ทำอะไรเลยนะ
มันไปเรียกพวกมาเพิ่มป่ะพี่
ไม่พี่มองหน้ามันมันก็ไม่ทำอะไรเรา
พี่ พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่เอาเนื้อไปยืนยืนเฉยกันยืนเฉยกัน ผมหยิบมันแล้วเนื้อในกล่องไฟอ่ะ
ยืนมองใหญ่เลย อยากรู้อยากเห็น
เอ้าพี่ เนื้อไหมพี่
อะไรวะ
อ่ะผมผมให้ไปสองชิ้นเลยแล้วกัน มันมีอันอันนึงไหมอ่ะ
ถ้ากดอีที่ไฟกดอีที่ไฟคืออะไรวะดับไฟเหรอ
กด E ค้างที่ไฟก็คือย่างไงพี่เอาเนื้อมาย่าง ไปต่อดีกว่า
พี่ไปแกล้งมันพี่แกล้งมันพี่แกล้งมัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมให้ไอเควินตาม ตามมาสู่
มึงเป็นอะไรมึงกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยเนี่ย
มันกลัวพี่มันกลัว
ผู้หญิงนะ
แต่
เออเห็นนมมันอยู่
<laughs> เรามาเยอะไงพี่เรามาเยอะ
มันก็เหมือนมันเหมือนมันก็มาเดินเล่นของมันอะ ไม่เหมือนภาคแรกเลยภาคแรกมันใส่แม่งวิ่งใส่เราอย่างเดียวเลย
ใช่พี่
ภาคนี้ก็ใส่แหละมั้งแต่แค่ บางบาง
มันมีหลายเผ่านะมันมีหลายเผ่านะพี่
เออ มันมีเผาดีกับเผาไม่ดี
ไออย่างเช่นไอตัวดำๆที่ยืนเดินเดินสี่ขาน่ะ กระโจนใส่ผมทีเลือดครึ่งหลอดอะพี่